ดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งอีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวน้อยเห็นอากาศดีๆ เลยอยากมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนได้เบิ่งได้ชมกัน บ่ตะเว็น ขึ้นแต่เช้าเลยบ่าวน้อยอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นเด้นี่พี่น้อง อากาศบริสุทธิ์อากาศดีหลาย แล้วก็มีบาง เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่าวน้อย ถ่ายอั่น แถวเขตนอกเมืองมาให้เบิ่งแหน่ว่าเพิ่นเริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบ่ เนี่ย เพิ่นไถแล้วเด้ตกกล้าแล้วเนี่ยนี่พี่น้อง เริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว บรรยากาศดีหลายอากาศบริสุทธิ์เลยมื้อนี้นะคลิปนี้บ่าวน้อยจะพามาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนายามเช้าเบิ่งตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้น ช่วงนี้ก็เข้าฤดู เฮ็ดไร่เฮ็ดนาละ อันนี้ก็คือคลอง คลองระบายน้ำเพิ่นดูดน้ำมาแต่พู้น แม่น้ำของพู้น เพิ่นดูดน้ำมา นาเพิ่นก็จะมีทั้งนาหว่านแล้วก็นาดำ โอ้ ตะเว็นขึ้นตอนเช้าพี่น้อง แดดจ่างป่างเลยพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าดีหลาย ทั้งบรรยากาศทั้งอากาศ อากาศบริสุทธิ์ เพราะเพิ่นไถไว้ละ ไถกลบหน้าดินไว้ละ เพิ่นเกียมสิเฮ็ด ไร่เฮ็ดนาเด้ ย่างลงมาทุ่งไร่ทุ่งนาได้ยินเสียงนกเสียงกาแล้วบ่พี่น้อง อากาศช่างสดชื่น <coughs> โอ้แดดมื้อนี้ ตอนเช้านี่แดดนี่ดีเดะตอนเช้า แดดดีมีวิตามินเพิ่นว่า เนี่ย เพิ่นตกกล้าแล้วพี่น้อง ตกกล้าเตรียมไว้ดำ เตรียมไว้ดำนา ข้าวช่วงนี้ก็ แพง ข้าวยากหมากแพงพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ลงทุนหลายเนาะ อันใดก็แพงไปเบิด บ่ว่าปุ๋ย หลายสิ่งหลายอย่างก็แพงไปเบิด โอ้บรรยากาศ ยามเช้านี่ดีหลายเด้อพี่น้องเด้อ เข้าฤดูทำนา ตอนเช้าก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาฮ้อง อากาศหนาวอากาศเย็นบ่าวน้อยก็เจ็บคอเด้ เดี๋ยวบ่าวน้อยพาเบิ่งบรรยากาศดีๆยามเช้า เดี๋ยวเบิ่งรอบๆนำกัน มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแถวนี้พี่น้อง ฟากโพ้นฟากนั่นก็เป็นน้ำของเป็นฝั่งไทยเพื่อนบ้านเราฟาก อากาศเย็นก็พอดีอยู่ เนี่ยไปฟากนั้นก็เป็นภูเขาเนาะ ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่พี่น้อง เขตนี้อากาศจะบริสุทธิ์หลาย อากาศบริสุทธิ์ นั่นมลพิษจะบ่ค่อยมีเพราะว่าบ่มีโรงจักรโรงงาน มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ป่าไม้ภูเขา อากาศมีแต่อากาศบริสุทธิ์ เราสัมผัสได้เราหายใจได้โล่งปอดเลยแหละพี่น้อง อากาศและธรรมชาติแบบนี้เหมาะแก่การพักผ่อนเนาะแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดการมาเมื่อยแล้วก็ อยากซอกหาบ่อนอากาศดีๆเงียบสงบ ได้พักผ่อนสมองเนาะ ตะเว็นนี่ก็ตอนเช้าขึ้นแจ้งแจ่มแบบนี้ล่ะสวยมากในฮ้อนแล้วมื้อนี้ โอ้ อยู่ป่า ป่าคีมแม่น้ำคองนี่ สิมีคนมาปลุกตูบปลุกเถียงอยู่ ไว้ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ สัมผัสได้บ่พี่น้อง สัมผัสได้อากาศดีๆ บ่นี่ บ่าวน้อยเห็นอากาศแถวนี้บริสุทธิ์ดีเลยว่ะ จอดรถจอดลาลงมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน บ่าวน้อยก็ได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์นำเนาะ สุดท้ายนี้บ่าวน้อยสาวรุ่งก็ขอขอบใจ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่งด้วยดีเสมอมาเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยพออากาศดีๆ บริสุทธิ์ บ่าวน้อยจะถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย ขอบใจ